ตลาดปลา Kizu Market นะคะ อันนี้เราเดินมาจากที่พักอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าเมตรนะคะ เดินมาก็ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะคะ จากที่พัก เราพักอยู่ย่าน ย่านกลางเมืองใกล้ๆสถานีรถไฟโอซาก้าเลยนะคะ อ่า อันเนี้ยนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ ตลาดนี้ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในโซนโอซาก้าแล้วก็พิมพ์หาคำว่าตลาดปลา มันก็จะขึ้นมานะคะ ชื่อว่า Kizu Market นะคะ อา อาหารสดมาก ราคาดีมากเลยค่ะ ราคาแบบน่าทานทุกอย่างเลย วันนี้เรามาเป็นวันแรกนะคะ เรายังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยรู้นะคะ เราก็เลยไปยืนรอต่อคิวที่จะทานร้านดังกันนะคะ แต่ก็ซื้อแบบพวกที่เขาแพ็คไว้แล้วเนี่ยทานนิดหน่อย เขาจะมีจุดให้ทานอยู่หลังตลาดกับด้านข้างตลาดนะคะ มีโต๊ะให้นั่งทานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำห้องท่านะคะ มีตู้กดน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ น่าเดินมากนะคะ ตลาดนี้แนะนำ ในทริปนี้เนี่ยเราวนไปตลาดนี้สามรอบเลยนะคะ คือมันเด็ดมากดีมาก ไข่อูนินี่สด แล้วก็ราคาดีนะคะ ราคาแบบ ต้องมาซ้ำเหมือนจะซ้ำเหมือนได้ทุกวันนะคะ เนี่ยอูนิสดๆเป็นตัวแบบนี้ก็มี หรือว่าที่แกะใส่กล่องไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนะคะ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเอง ซา ซาซิมิแซลมอนแบบกล่องใหญ่มากๆนะคะ ปลาต่างๆก็สดมากนะคะ ลองดูกันนะคะ ระหว่างรอเข้าร้านอาหารนะคะ คิวยาวมากก็ไปเดินตลาดปลาซื้อไข่ปลาอิคุระมาชิมนิดหนึ่งก่อนนะคะ ก็ถ้วยนี้ก็แปดร้อยเยนนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ชิมสักที หลังจากรอมาชั่วโมงกว่านะคะ สามไข่นะคะ อร่อยค่ะ